นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนราธิวาสประธานกรรมการ การจังหวัดนราธิวาสท่านโสภิตนวลน้อยครับรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสท่านทัศวงบุญธรรมครับประชาสัมพันธ์จังหวัดนราธิวาสท่านถาวรเทพสุวรรณครับพัฒนาการจังหวัดนราธิวาสท่านวาสนาชัยยานุพงศ์ผู้จัดการธนาคารทหารไทยธนชาติสาขา นราธิวาส ท่านสมโชติเสาศรีอ่อนครับประธานชมรมธุรกิจถ่ายภาพจังหวัดนราธิวาสท่านนงนุชเนื้ออ่อนนายกสโมสรโรตารี่นราธิวาสและท่านบงกฎกมลเปรมคณบดีคณะวิทยาการจัดการมนรครับ ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับนางฟ้าทั้งสามสิบเจ็ดครับ บุญยรัตน์น้องดาวเอมมี่ดีไซน์ส่งเข้าประกวดครับ หมายเลขหก สิบตรี รัญชนาเนื้อนุ่มอำเภอจะแนะส่งเข้าประกวดเจ็ดนางสาวสมฤทัย ไปปอดอำเภอยี่งอส่งเข้าประกวดครับ นางสาวสุกัญญาทองคำอำเภอแว้งส่งเข้าประกวดครับเก้านางสาวสิริวัลอินผลอำเภอเมืองนราธิวาสส่งเข้าประกวดครับหมายเลขสิบนางสาวชฎาพรโพจานหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมส่งเข้าประกวดครับ หมายเลขสิบเอ็ดนางสาวปาลิดา ฐานะอำเภอระแงะส่งเข้าประกวดและหมายเลขสิบสองในชุดนี้ครับนางสาวอมรินทร์ดีราชรัมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสส่งเข้า ใจมหาชนจะได้ รับรางวัลมากมายอาทิเช่น โล่เกียรติยศนะครับสายสบาย และเงินรางวัลนะครับของเงินรางวัลนั้นก็คือ สองหมื่น บาทครับโอ้โหมากทีเดียวเลยเชิญเลยนะครับ หมายเลขหนึ่งนะฮะหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานหมายเลขสองห้างหุ้นส่วนจำกัดพัฒนกิจวิศวกรรม สองพันหก โดยว่าที่ร้อยตรีสุชาติพัฒนกิจสามครับเอมมี่ดีไซน์โดย คุณประพัฒน์โดยนายว่าส่งเข้าประกวดหมายเลขห้าอำเภอบานายชัยรัตน์สุขสมพิษส่งเข้าประกวดยี่งอนายกิติพงษ์อำพันธ์ส่งเข้าประกวดหมายเลขแปดนายรุษฎีปุริยาส่งเข้าประกวดหมายเลขเก้าอำเภอเมืองนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีจิรัตน์สิริวัลลภส่งเข้าประกวดหมายเลขสิบครับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมส่งเข้านักมณีส่งเข้าประกวดและหมายเลขสิบสอง สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดนราธิวาส มอบกำลังใจให้กับสาวงาม นะครับดอกไม้เท่ากับหนึ่งร้อยคะแนนห้าดอกไม้เท่ากับห้าร้อยคะแนนสิบดอกไม้เท่ากับ หนึ่งพัน คะแนน นะครับและป้าย ที่ถือว่าเป็นป้ายมาจากกองการประกวดอาจจะมี สองหมื่น บาท นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้าพัน บาทสามารถที่จะซื้อและมามอบสิบสามถึงหมายเลขยี่สิบสี่ หมายเลขสิบเจ็ดนางสาวรุ่งนภานาม พระทายหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสโดยพลตรีเฉลิมพรขำเขียวส่งเข้าประกวดครับเลขสิบเก้านางสาวกัญญารัตน์บุญบุญลึก วัชรีรีสอร์ทส่งเข้าประกวดครับสำนักงานท่องเที่ยวและนางสาวสุพิศราจิระอภิรักษ์สำนักงานจังหวัดนราธิวาสโดยนายกฤษณกฤษณนันท์กำไลส่งเข้าประกวดครับหมายเลขยี่สิบสองนางสาวการติมาเชาทองอำเภอสุไหงโกลกประกวดครับ หมายเลขยี่สิบสามนาง แขวงทางหลวงชนบทนราธิวาสโดยนายสมชัยไกลดำส่งเข้าประกวดครับ และ หมายเลขยี่สิบสี่นายโดยนายดำรงศักดิ์แก้วดวงส่งเข้าประกวดครับ ผู้เข้าประกวดสาวงาม นราธิวาสทั้งสามสิบเจ็ดคนเจ้าหน้าที่พนักงานเตรียมจด นะครับคะแนนแล้วก็เก็บดอกไม้ด้วย นะตอนนี้ขอเชิญเลยครับรีอำเภอรือสอนะครับนาย ณกรบุญยโรภาสพลตรีเฉลิมพรขำเขียวสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดนราธิจังหวัดนราธิวาสนายณรงค์สังประสิทธิ์ สำนักงานจังหวัดนราธิวาส อำเภอสุไหงโกลกครับนายอนิรุทธบัวอ่อนแขวงทางหลวงชนบทนราธิวาส ภาพคงจะ ปรากฏและก็ประจักษ์ต่อสายตาของทุกท่านนะครับ อนุญาตนะฮะให้ท่านชมตามภาพที่ได้บรรยายด้วยภาพของเขาเองนะครับจะขึ้นมาหมดเลยและต่อจากนั้นจะเป็นการแสดงตามลำดับ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งนะฮะ ขวัญใจมหาชน ซึ่งจะพิจารณาจากดอกไม้ ที่ได้รับเป็นคะแนนตัดสินขวัญใจมหาชนจังหวัดนราธิวาสจะได้รับเงินรางวัลจำนวน สองหมื่น บาทสูงทีเดียวลำดับต่อไปครับชุดสุดท้ายใน การขึ้นมารับปกครองจังหวัดนราธิวาสโดยนายสังคมเกิดก่อส่งเข้าประกวดและด่านศุลกากรตากใบ โดยนาวาเอกกาดบุญวิทยาและเลขสามสิบเอ็ดนางสาวพรปวี สินเจริญตัดกิจเจริญโปรโมชั่นโดยนายธนครับหมายเลขสามสิบสองนางสาวอริสราสหศรีโรจน์หมายเลขสามสิบห้านางสาวเรนุกา จิน จินตนรารม แขวงทางหลวงนราธิวาสโดยนายสมัครเลือดดวงหักสามสิบหกนางสาวอาริตาเทพอารันหมายเลขสามสิบเจ็ดนางสาวมนสิชาไกรวงศ์ กลุ่มสาวงามกือแหลงภาษาเจ๊เห ส่งเข้าประกวดครับมั่นคงภายในจังหวัดนราธิวาส นาวาเอกทัชธรรมณสงขลาส่งเข้าประกวดบริษัทปีนังเทรดดิ้งจำกัด นราธิวาส ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับว่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจะให้กับสาวงามทั้งสามสิบเจ็ดและจะประกาศผลสิบแปดคนก่อนจะประกาศสิบแปดคนเข้ารอบเราจะประกาศผล การแต่งกายยอดเยี่ยม ของชุดที่ทั้ง ในงานและทางบ้านนะครับ สำหรับขวัญใจมหาชนจะพิจารณาหนึ่งร้อยคะแนน ห้าดอกห้าร้อยคะแนนสิบดอก หนึ่งพัน คะแนนป้ายมี ห้าพัน คะแนน หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนและ สองหมื่น คะแนนนะครับท่านอาจจะใช้วิธีการในการเชียร์ใช้วิธีการในการมอบก็อยู่ที่กลยุทธ์และยุทธวิธีของแต่ละ มีไหมดอกไม้ขายทันไหมครับสลับผลัดเปลี่ยนทันไหมทันนะฮะยังมีการซื้อกันอยู่อีกนะครับวันนี้ นะฮะต้องบอกที่ทำหน้าที่ ต้องบอกว่าเจอโจทย์ยากอีกแล้ว ถึงแม้ว่าท่านนายกเหล่ากาชาด จังหวัดนราธิวาสประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนราธิวาสท่านสิริวิมลพงษ์อักษรนะฮะท่านจะเป็นกรรมการตัดสินมาหลายเวทีครับทั้งในส่วนของระดับประเทศระดับจังหวัดนะฮะจนกระทั่งถึงว่ายากไหมยากครับในวันนี้แต่ละองค์แต่ละนางนั้นงดงามกันที่อีกไหม มีไหมครับ นะครับก็วันนี้สาวงามทุกคนทั้งสามสิบฟ้ากันทุกคนนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านไพโรจน์จริตงามท่านโสภิตนวลน้อยนะครับท่านทัศวงบุญธรรมท่านถาวรเทพสุวรรณท่านวาสนาชัยครับท่านนงนุชเนื้ออ่อน และผู้ช่วยศาสตราจารย์วงกฎกมลเปรมกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิครับ พร้อมแล้วผมย้ายสาวงามกลับลงมาพักนะนะครับโอเคนะฮะถ้าพร้อมแล้วปรบมือดังๆให้กับทั้งสามสิบเจ็ดคนหลังทั้งอยู่ ที่เวทีกลางงานประจำปีงานกาชาดจังหวัดนราธิวาสและในส่วนกลางกำลังชมการไลฟ์สดผ่านเพจสีสันนราธิวาสนะครับ โอ้โห สามหมื่นห้าพัน คะแนนครับ ไม่ขอเปิดเผยก่อนนะดีไหมเดี๋ยวคนอื่นๆจะบอกว่าพิธีกรเนี่ยเอาใจช่วย นะครับเราบอกจำนวนไว้ก่อน ตามมาติดๆนะฮะตามมา สามหมื่นห้าพัน คะแนนเนี่ยก็คือ สามหมื่นสองร้อย คะแนนครับ ขาดอีกประมาณ สองพัน แปดร้อย คะแนนก็จะเท่ากันชาว จังหวัดนราธิวาสท่านโชคดีมาก ทั้งที่อยู่ในเวทีการประกวดและก็ทางบ้านปรบมือดังๆให้กับผู้ว่าการจังหวัดนราธิวาสท่านสนั่นพงษ์อักษรครับ นะฮะเนี่ยท่านลุกขึ้นมาแล้วนะครับอยู่ข้างหลังนะฮะท่านบอกว่าเอาปรบมือดังๆครับปรบมือดังๆปรบมือให้กับเราชาวนราธิวาสทุกคนครับ ชาติและงานประจำปี
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ปี ดังกล่าวที่ชื่อว่าประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกในรอบ
เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่
ชุดยอดเยี่ยมภาคภูมิใจแห่งชาติ
ถ้าเราร่วมใจ
ที่ สิบหก
จุดหมายที่ฝันกันไว้
สวัสดีด้วยความเคารพครับ
ก็คงไม่เกินมือเรา
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา